นี่นะเรามาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็นพระรอดละโว้นะครับ วัดกำแพงนะครับลพบุรีปี2482นะครับ นี่ก็มีหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะหนองโพหลวงพ่อพริ้งบางปะกอกนะครับเนาะเจ้าคุณศรีสนนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับผม ก็ดูนะครับเนาะเนื้อหาโลหะผสม2482นะครับดูสนิมนะครับ ตรงหน้าท่านเห็นไหมครับ ขี้เบ้านะครับเก่าๆนะครับผม แห้งๆเก่าๆนะครับ นึกภาพไม่ออกก็ชินราชอินโดจีนนะครับเนาะ2482 2485นะครับเนาะวันหน้าเดียวกันครับนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตะไบเก่านะครับเนาะดูไม่คมเลยนะ นี่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับเนาะตะไบไม่คมแล้วนะครับเนาะ ถ้าคมนะครับเนาะส่องกระแสงอย่างนี้นะครับมันจะวาวนะครับ มันจะวาววาวแวบๆนะครับเพราะมันเพิ่งตะไบใหม่นะครับ ตะไบเก่านะครับไม่คมเลยนะนี่นะครับ นี่นะครับผมนะข้างนี้ก็ตะไบนะครับ นี่นะก็ไม่คมเลยนะครับผม นี่นะครับเนาะ ตรงนะครับเนาะตรงฐานเห็นไหมครับที่บอกไปนะครับมีวันหน้าเหมือนน้ำทองนะเห็นไหมครับ ตามร่องฐานนะครับ นะครับเพราะอย่างที่บอกไปนะครับเนาะเป็น เนื้อโลหะผสมนะครับเนาะ นะครับ ก็ต้องใส่อย่างนิดหน่อยนะครับเนาะตามสูตรนะครับ579อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ดูนะครับผม ทองเหลืองยุคเก่าเขาจะออกเห็นไหมครับ จะออกเหลืองๆด้านๆนะพี่นะมันไม่แบบ เงาเงาวาวๆแบบทองเหลืองยุคใหม่นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ